มาต่อกันที่เรื่องของการศึกษากันบ้างค่ะ ประเทศไทยให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างมากทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะระดับมหาวิทยาลัย เห็นได้จากเด็กเล็ก ๆนะคะ อย่างเด็กที่เรียนจบชั้นอนุบาล 3 ค่ะ สมัยนี้ก็จะมีการถ่ายรูปชุดคลุย รับปริญญาตอนอนุบาลแล้วด้วยนะคะ เพื่อแสดงถึงความสำเร็จและก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะในหนึ่งนอกจากความสำเร็จแล้ว อีกส่วนหนึ่งนะคะที่สังคมกำลังตั้งคำถามก็คือเรื่องคุณภาพของการศึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาชีพ วิชาความรู้ที่เด็กได้รับอีกในหนึ่งนะคะก็คือเด็กเหล่านั้นแม้จะจบมาแล้ว เขาจะสามารถได้งานทำที่ดีได้หรือไม่ติดตามได้จากรายงานค่ะ สำนักงานสถิติแห่งชาติรายงานตัวเลขภาวะการว่างงานในเดือนมกราคมที่ผ่านมาอยู่ที่เกือบ 450,000 คน คิดเป็นการว่างงานเพิ่มขึ้น 1.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่ข้อมูลจากสภาองค์การนายจ้างการค้าและอุตสาหกรรมไทยระบุว่าแนวโน้มอัตราการว่างงานของไทยในช่วงปิดภาคการศึกษาประจำปี คือในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมจะเพิ่มสูงขึ้นจากผู้จบการศึกษาที่เข้ามาสู่ตลาดแรงงานอีกราว 550,000 คน และอาจมีผู้ว่างงานถึง 120,000 คน เพราะส่วนใหญ่ 60% จบปริญญาตรี ซึ่งหางานยากกว่าผู้ที่จบการศึกษาในสายวิชาชีพจริงๆ แล้วที่ผ่านมาคุณภาพบัณฑิตไทยและการเรียนการสอนได้เริ่มเป็นประเด็นระดับชาติ จนที่ผ่านมาถึงกับต้องมีการใช้มาตรการ 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ออกคำสั่งว่าด้วยการจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาธรรมาภิบาลในสถาบันอุดมศึกษา และนำมาสู่การจัดการที่เป็นรูปธรรม โดยสภามหาวิทยาลัยบูรพาได้มีมติงดรับนักศึกษาใหม่ในหลักสูตรปริญญาเอกใน 3 สาขาวิชาเนื่องจากรับนักศึกษามากเกินไป และจำนวนอาจารย์ที่ปรึกษาไม่สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐาน พร้อมกับจะทำการตรวจสอบคุณภาพของวิทยานิพนธ์ย้อนหลัง 5 ปีอีกด้วยตามมาด้วยมาตรการการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา หลังจากได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยเอกชนจำนวน 10 แห่ง 98 หลักสูตรที่ไม่ได้คุณภาพ และหากไม่แก้ไขก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทีมงาน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอจึงได้ไปสอบถามเหล่าบรรดานิสิตนักศึกษาและกลุ่มคนวัยทำงาน ถึงความสำคัญของการเรียนต่อระดับปริญญาโท ซึ่งส่วนใหญ่มองว่าหากมีโอกาสก็อยากจะเรียนต่อปริญญาโท เพราะเชื่อว่าจะทำให้ทักษะชีวิตของพวกเขาพัฒนาขึ้น สานต่อความฝันเรื่องการเรียน และเป็นค่านิยมที่จะได้รับการยอมรับจากบริษัทหรือที่ทำงานด้วย
คิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของค่านิยมด้วยค่ะ พอสมัยก่อนเราจะมองว่าเฮ้ยปอตรีมันแค่เนี้ยพอแล้ว แต่พอคนเริ่มเรียนปอโทเยอะขึ้นมันเหมือนเป็น standard แล้วค่ะว่าทุกคนต้องเรียนจบปอโท ถ้าใครไม่เรียนจบปอโทอาจจะแบบอาจจะหางานยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอยากเรียนเพราะว่าตอนนี้คือ basic โดยส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่ปริญญาตรีแล้วอะค่ะส่วนใหญ่คนสมัยรุ่นพี่อย่างนี้ก็ต้องเป็นปริญญาโทแล้ว เป็นอันดับแบบ ทุกคนก็จบปโทกันแบบพูดง่ายๆก็คือทุกคนก็จบปริญญาโทกันอย่างเงี้ย
ส่วนมากเลยหนูคิดว่าเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของเราด้วยก็คือแบบว่า ฐานะหรือว่าอะไรความจริงการเรียนปริญญาโทส่วนมากที่คนที่จบปริญญาตรีค่ะก็จะ เวลาทำงานก็จะมีกำลังมากพอที่จะสานต่อความฝันด้านปริญญาโทเพิ่มขึ้น
อย่างแรกก็คือน่าจะยกระดับความสามารถตัวเองได้ก่อนเลยครับเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ถ้าไม่ได้เข้าไปเรียนก็คงทำอะไรไม่เป็นนะครับแล้วก็ปริญญาโทก็น่าจะให้อะไรได้มากขึ้นอีกครับ
การศึกษามันก็สำคัญแหละครับแต่ว่า ผมมองในแง่ของปัจจุบันมากกว่าเพราะปัจจุบันเราพร้อมหรือเปล่าถ้าเราไม่พร้อมแล้วเราไปเรียนการเรียนมันก็ไม่สัมฤทธิ์ผลอ่ะ แต่ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเรียนเนี่ยครับมันก็ การเรียนมันก็จะไปได้ด้วยดีนะครับครับอยู่ที่ความพร้อม